กะมากอลัลลอฮุตะอาลาเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัสไซตอนิรรญีมพี่น้องฟังให้ดีนะความสุขในดุนยาที่สมบูรณ์นั้นจะได้กับคนมุมินและคนที่มุตตะกินด้วยอัลลอฮ์ก็กล่าวไว้ในซูเราะห์อันนะฮ์ลูอายะที่เก้าสิบเจ็ดอัลลอฮ์บอกว่า อาอูซุบิลลาฮิมินัสไซตอนิรรญีม มันอามิลาซอลิฮัมมินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุนฟะลานุญิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์วะลานัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอะห์ซานิมากานูยะมะลูนอัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับความหมายก็คือใครก็ตาม นะปฏิบัติอามันที่สอนและจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ตามปฏิบัติอามันที่สอนและโดยที่เขาเป็นคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ด้วยคำตอบคืออะไรครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขามีชีวิตในดุนยานี้ซึ่งเป็นชีวิตที่ดีงามและอัลลอฮ์บอกเราจะตอบแทนรางวัลให้กับพวกเขาเป็นรางวัลที่ดีกว่าสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติในโลกดุนยานี้พี่น้องบริจาคหนึ่งเหรียญมันจะสามารถได้ถึงเจ็ดร้อยเหรียญหรือมากกว่าขึ้นอยู่กับ การเนียดความตั้งใจจริงของอัลลอฮ์และการปฏิบัติในอวัยวะทุกส่วนตรงต่อสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับพี่น้อง